ดีค่ะ พบกับ YouTube ช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้พ่ออาบน้ำให้นะคะ เพราะว่าแอบไปเล่นโคลนนะคะ พ่อก็เลยมาอาบน้ำให้ มาขัดตัวให้ <laughs> ยามเขาอาบน้ำละย่านโนนนะคะ ไปเล่นสระน้ำอยู่ตรงโนนนะคะแม่แม่
ก็ได้
ไปเล่นสระน้ำนะคะ ลงไปเล่นเล่นโคลนนะคะ ถ้าพ่อบอกว่าถ้าแห้งแล้วเดี๋ยวจะล้างยากก็เลย รีบมาล้างก่อนมันจะแห้ง มาดูสิป้าดู
เห็น
ขนาดว่าขี้หนาวเวลาเล่นโคลนทำไมทำไมไม่กลัวหนาวฉันละงงมื่อนี้พ่อกับมันค่ะ ก็เลยอยากล้างให้ลูกสาวอยากอาบน้ำให้ลูกสาวค่ะ <laughs> ตอนนั้นน่ะ ก็ผูกอยู่ตรงนี้แหละค่ะแม่แม่ไม่ได้ผูกใกล้น้ำนะคะ ผูกอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แต่นางไปจกท่อท่อประปาแตกนะดึงนะดึงท่อเล่นนะคะ ก็เลยได้ไปผูกอยู่ตรงใกล้น้ำก็เลยลงไปเล่นโคลนนะคะ วีรกรรมวันนี้นะคะ สองเรื่องนะคะ <laughs> ทั้งเล่นท่อประปาได้ไปเอาไปซื้อท่อมาต่อให้เขาใหม่ ไปผูกตรงโน้นก็เล่นอันนั้นอีก เล่นโคลนอีกโอ้ยดูนะคะ อันนี้เริ่มแห้งแล้วนะคะ แห้งแล้ว เดี๋ยวแห้งกว่านี้จะล้างยากนะคะ ดินพวกนี้แบบล้างนานนะคะอาดพอวันนี้พ่อพ่อรู้สึกขยันนะคะ ปกติจะเป็นน้องเขยควานโนขี่นะคะ ขี่ตามหมู่บ้านควานโนจะขี่เฉพาะเวลาแห่งานนะคะติดทุกอนูขุมขนใบหูในหูติดหมดนะคะแม่แม่ถ้าอาบถูตัวเสร็จแล้วก็จะดำปึ๊ดเลยนะอุ้ยรถไอติมผ่านเราจะซื้อให้ปูเป้กินเรียกไม่ทัน ไปไว้โพดโอ้อาบชั่วโมงหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ว่าอาบเสร็จจะเป็นยังไงนะคะแม่แม่ดูไปหูในหูในหูนั่นในหูเต็มเลยพ่อมีแต่โคลนเราซื้อแปรงลวดมานะคะแม่แม่มันจะขัดขี้ไคลช้างได้สะอาดกว่านะคะ ช้างจะตัวดำกว่า ถ้าถ้าไม่ใช้แปรงช้างก็จะตัวไม่ดำขี้ไคลไม่ออกนะคะ ต้องใช้แปรงลวดไม่เจ็บนะคะแม่แม่แปรงนิ่มนะคะ แบบนี้แบบถ้าถ้าถ้าแบบถ้าขี้เออะไรนะถ้าขี้ไคลเขาออกมันจะตัวเขาจะดำปื๊ดเลยนะคะ พอกับเปื้อนหมดแล้วค่ะ พอก็จะได้อาบพร้อมลูกนั่นแหละ ดำแล้วนะคะแม่แม่ดำปึ๊ดเลยนะคะทีนี้ โดนแปรงขัดนะคะ
ไป
เหลือตรงขายังไม่ได้ล้างนะคะ
ลุกนะดู ลุก
อ่ะถูขาน้ำถูเท้าด้วยเท้าแตก อากาศหนาวหนาวเท้าแตกเหมือนคน <laughs> ทาเล็บน้ำ
ลุก
จะเอาอะไร
ยกขา ลุก
งามขาอีกโอ้ย ปูเป้เล่นอะไรขนาดนั้น
ยก ลุก
พ่อก็เล่นน้ำลูกก็เล่นน้ำ
ขานี่น้ำยกขา ลุก
พ่อก็จะอาบอีกรอบนะคะเพราะว่าพ่อเปียกหมด
ไป
ไปเสร็จละเดี๋ยวละ เสร็จแล้วบอกพ่อ ไปแล้วไปแล้ว เดินไปแล้วเสร็จแล้วนะคะ
เหลือ เหลือแต่คนนี่แหละ
พ่อก็จะอาบน้ำต่อซักส่งน้ำเลยพ่อก็ได้ กางเกงขาวนะคะเบอร์เออเออทักไปมันละ แล้วแต่
วิธีการซักกางเกงนะครับ
<laughs>
ไม่ต้องถอด ใส่ได้ต่อเลย
อืมใส่โหลด <laughs> ใส่มันแห้งคาคิง
ใส่ได้ต่อ
ใส่มันแห้งเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอในหมู่บ้านนะคะแม่แม่เดี๋ยวไปรอกินข้าวปั้นข้าวเหนียวกัน <laughs> ไปเหยียบสาดเพียง <laughs> ไปเหยียบสาดปูแล้วนะคะ <laughs> หมู่บ้านแล้วนะคะแม่แม่หมู่บ้านที่สองผ่านไปนะคะ
รักษาแล้ว หมอกับว่าบ่รับแล้ว
อันนี้เป็นช่วงเย็นของเรา
สี
นู่นนะคะ
โคตร
ปูเป้ไปนู่นแล้ว
ไก่เว้ย
ตอนนี้ก็ทีมงานเอาจักรยานลงนะคะ
หมอว่าปวดสมอง
เจ็ดแปดคันนะ <laughs> เยอะมากค่ะแม่แม่
เอาแล้ว
ประมาณอาการประมาณก็สิเป็นประมาณนี้ละจ้า เงียบเหงานะคะ
นั่นไล่จับ
จักรยานของเราคนละคนคนละตำแหน่งไปเลยนะคะ
รุ่นนี้เจอมาเจอมาหลายรายแล้ว
ฝากแม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ช่องพังปูเป้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ
ปล่อยไว้ตามเองครับ
สวัสดีค่ะ
เอากระป๋องตกอันนี้แล้ว